รีวิวคอนธนดลเมื่อคืน ดี น้องเก่ง น้องเก่ง น้องเก่งมาก แล้วก็ เอาอยู่สไตล์เดิมทุกคน คุย พูดเก่งมาก น้ำไหลไฟดับจ้า คือแบบ ตามสไตล์อะไรนะ คอนนุกปายอ่ะ มีแต่พูด นั่นแหละ น้องเก่ง น้องเก่ง แล้วน้องดูผ่อนคลาย ดู ดูไม่เกร็ง ดูไม่เกร็งด้วย บุ๋มว่านะ ด้วยแบบ มันผ่านคอนแรกมาแล้ว คอน คอนแรกที่เป็นคอนเดี่ยว รอบ รอบแรกที่ไปกับพี่ก้อง มันจะดูเกร็งเกร็ง น้องจะดูแบบ ดูเกร็ง ดูประหม่าเนาะ แล้วก็พอมารอบนี้ บุ๋มว่าน้องผ่อนคลายขึ้นเยอะ น้องผ่อนคลายแล้วน้องแบบ เป็นกันเอง น้องเล่น น้องอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบไม่เกร็งอ่ะ มันดูไม่เกร็ง แล้วมันดูแบบ ดูปลดปล่อย เป็นตัวของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่แน่นอน ทุกคนแน่นอน เรานุกปาย คำว่านุกปายมันต้องมีปายไง เนาะ มันเหมือนขาดอะไรนั่นแหละ ก็อย่างว่าแหละ เดี่ยวกับคู่ ก็เหมือนกัน เหมือนกันที่เราไปดูปายอ่ะ มันก็เหมือนขาดอะไร เพราะมันไม่มีนุกไง มันก็เลยเหมือนขาดอะไรไปด้วยความเคยชินของ เอฟ ซี นุกปาย มันไม่ใช่ เอฟ ซี นุกไง ไม่ใช่ เอฟ ซี นุกคนเดียว เข้าใจไหม <laughs> ที่บุ๋มพูดเนี่ย คือแบบ สำหรับเราที่คู่มา มันก็เหมือนขาดเนาะ อย่างเดี่ยว เขาก็ว่ามันเกินเนี่ย อย่างคู่เราก็ว่ามันขาด นึกออกไหม นั่นแหละ รวมๆอ่ะ น้องดี น้องเก่งค่ะ น้องเก่ง น้องเก่ง ดูผ่อนคลาย มากกว่ารอบที่แล้ว เก่ง เก่ง ไปได้ ไปต่อ ไปดูกัน
มาคอนเสิร์ตวันนี้ มีความสุขมากครับ เนี่ย เนี่ย อะ รักเหรอ คิดแบบไม่ได้หวังผลประโยชน์ไม่ได้ต้องการอะไรทั้งสิ้นแค่รักอย่างเดียว รักมากกว่าผัวตัวเองอยู่บ้าน พร้อมจะเซ็นยกมรดกให้กับนุกธนดล มีบ้านขายบ้าน มีรถขายรถ มีผัวขายผัว ขอให้ เอฟ ซี นุกธนดลไปไปโรและบ้านสิงห์จงเจริญ ใน stream live อย่า cap ไปเดี๋ยวผัวทุกคนเห็นเดี๋ยวซวย ขอให้ยืนเฉิดฉายบนเวทีพอแล้ว อันบอลบอลคือบอลยินบอล บอลยินเสียงเจ้าของครับ ได้ยินเสียงกรีด อ๋อเขาถอดไปเถอะเหิงบุ โทษทีครับ เออเอออันนี้นี่อยู่นี่ มันหลักลอยถอดของกูไปเถอะเหิงวะ อะ เบาๆนะบอล โอ๊ย อยากโดนหยิกหัวแบบนี้ไหม พอพอ เขิมหน่อยไม่ได้กูตั้งใจจะมาหล่อซะหน่อยวันนี้ เพราะว่าแล้วเชียว นุกธนดลอีกนิดเดียวอยู่ขั้นกลางระหว่างผู้ชายและ ครับนั่นแหละ แต่สิ่งสิ่งเนี้ยที่พูดไม่ได้เมื่อกี้ แม่ผมชอบมาก อยากให้ลูกเป็นมากๆเลย ขอบคุณตำนานคนอีสานนะครับที่ เอาที่ลองมาให้ผมยืนผมรู้สึกผมสูงมากเลยวันนี้ ฮะของใครเหรอของวง ของใคร ของเฮาติ โอ้โห ขอบคุณสิงห์แบนด์มากๆนะครับ นอกจากคุณใส่รองเท้าสูงแล้วก็ยังยืนสูงวันนี้รู้สึกสูงจังเลย ฮะ วันนี้ผมบอกแล้วนะครับบอกในไลฟ์สดด้วยบอกในคอมเมนต์ด้วยว่าหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงสี่สิบหรือชั่วโมงสามสิบผมจะพูดหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วผมจะร้องเพลงสี่เพลง จะบอกเลยว่านุกธนดล การที่จะมางานแบบเนี้ยถ้าไม่ได้ร้องเพลง <laughs> อย่าง เฮ้ยวันนี้ผมเตรียมนี้มาแจกด้วยครับ ไอ้ป๊อปแจกอันเดียวขอรอติ ฮะ ยังก็ ฮะ ใครที่อยากได้เข้าคิวเราอยู่ห้องนะครับตอนเย็น ใครที่ได้ใบนี้ นะ ห้องพี่อรันนะครับตอนเย็นห้องพี่อรันลืมบอกห้องพี่อรันนะ จะเห็นแล้วแห้งแล้วเรือแล้วสีเหลือง อ่ะใคร ห้ามห้ามแย่งกันนะนุกจะล่อนไปถ้ามันไปถึงใคร คนนั้น คนนั้นจะประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ คุณจะมีผัว เร็วๆนี้ เคยเห็นไหมเวลาเขาแต่งงานแล้วเขาจะอย่างเงี้ยเคยเห็นไหมอ่ะ หนึ่ง สอง ยกมือใครได้ยกมือ ยกมือบักบอล วันนี้น้อง มึงสิมีเมียเหรอด้วยน้อง วันนี้ อายินดีกับมึงหลายเด้อ ชีวิตมึงก็สิประสบความสำเร็จเมียมึงก็สิได้ย้อนว่ามึงได้ของง่ายนี่นะ ล้อเล่นนะครับมีเมียอยู่แล้วมีแฟนอยู่แล้วช่วยกันทำมาหากินดีมาก เอาเอาใหม่นะหนึ่งสองอึ๊บ คำบอกกูว่าศักดิ์สิทธิ์เลยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน ใครได้ครับ โอ้โหมีลูกหนึ่งแล้ว ผมขอให้พี่ประสบผลสำเร็จในชีวิตและมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะครับ ลูกสาวก็ขอให้เลี้ยงง่ายๆตัวไวๆลูกสาวโตมาก็อย่ามาเที่ยวเหมือนแม่นะ ขอโทษครับประธานโทษครับ อ่ะ อีหยังต่อ อ่ะ อีหยัง
เขียนสคริปต์มา ยี่สิบ เพลงลงเที่ยงคืน เพิ่งร้องได้สองเพลง
ขอกราบนะครับ คุณลำไยไหทองคำนะครับ อย่าเพิ่งมานะครับมาแล้วเหรอ กดดันกูอีกแล้ว รอบก่อนก็ก้องห้วยไล่กูรีบร้องรีบร้องรีบร้อง ผมบอกแล้วว่าผมจะมาพูดหนึ่งชั่วโมงเต็ม อ่ะ ถือซะว่าเวลามันผ่านพ้น ไปพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราจะโดนตัดไปเยอะกว่านี้ เชื่อว่า ทุกคนจะร้องได้ถึงผลงานเพลงนี้ช่วยกันร้องดังๆครับผมมอบให้กับทุกๆคนหน้าเวทีและใน stream live ครับผมอาจารย์นักดนตรีจัดไป จดจำไว้นะใจเจ้ากามตอบไม่ย้ำไม่จำฝังใจใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครเด้อ ขอไปเสียงหน้าเวทีครับ หมดข้อป่ะ ฮะหมดข้อป่ะ มันก็ดีเหมือนกันให้ใจมันเจ็บสบาย มันจะได้เชื่อฟังไม่รักใครง่ายอีกแล้วมีหมดให้หมดเลยต้องสดน้ำแห้ว อกหักเขาแล้วเจ็บไม่ละหัวใจ แต่ใจก็อยู่ของเธอไอเรามันแสหาเรื่อง ชอบไปทำสิ้นเปลืองเอารักไปฝากทำไม แค่เขาทำแค่ ก็คิดกันไปใหญ่ แแล้วไงแล้วไงต้องมานั่งล้างจอน้ำตา จดจำไว้นะใจเจ้ากาต่อระยะไม่จำความใจใส่โอ่งหินฝังดินเอาไว้อย่ามักง่ายรักใครอีกเด้อ พรุ่งนี้พี่ตื่นมาพี่ไม่มีเสียงแน่นอนเลย พี่มากับเมียหรือมาคนเดียวครับ มาคนเดียว มีเมียไหม อยากได้เมียกลับบ้านไหม เอา เจ้าอยากได้เมียกลับบ้านป่ะ ฮะพี่อยากได้เมียกลับบ้านไหม ครับ ใครที่ยังโสดยังสิงมองมาหาพี่ชายของผมข้างเวทีขวาครับ เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ผมยอมแพ้พี่ กูหังเสียงแหบชุดๆเอ้ยอะไรนะ อยากได้ผัว พี่อยากมีผัวเป็นคนมาเที่ยวธรรมดาหรืออยากมีผัวเป็นนักร้องครับ จริงๆผัวนักร้องอาจจะไม่ได้ดีเลิศเลออาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ว่า ใครน่ารักนะครับ เดี๋ยวประกาศหาให้นะครับใครอยาก ได้ผู้หญิงสวยๆหนึ่งคนยืนขึ้นมาโอ้โห นี่ครับใครโสดใครสิงครับผมมองไปได้นะครับทั้งพี่สาวและพี่ชายผมโอ้ยมันก็สูงหายนะสูง กางเกงมันตึงครับตัวที ตูดใหญ่ครับ อ่ะ พี่น้องตำนานคนอีสานครับ ถอดเสื้อก่อนมันฮ้อน ขึ้นมาขึ้นมา วัดแล้วเอาช่วยแล้ว วัดแล้วตี อ่า ขอให้ตำนานคนอีสานจ้างอีกสักทีนะครับเดี๋ยวจะมาแจกให้ครบทุกคนครับ พร้อมหรือยังครับตำนานคนอีสาน เอฟ ซี ตำนานคนอีสาน เอฟ ซี นุกปา เอฟ ซี บ้านสิงห์ทุกคนที่จะร่วมสนุกไปกับพวกเราครับพร้อมหรือยัง จัดผลงานเพลงยาวๆซึ้งๆสนุกสนุกม่วนๆให้กับทุกคนเลยครับยาวไป แค่ พอไม่เห็นจะเป็นอะไรไม่ใช่แม่สักหน่อยก็แค่ผู้หญิงใจร้ายก็ปล่อยมันไป ที่อยากจะเมาก็เอาเลยลืมความรักที่แสนห่วยความรักควายควายใจอย่าเอามาใส่ใจไม่เอาอีกแล้วกับความรักของตายก็เธอไม่รักเป็นควาย อยากจะเมาให้ลืมเธอให้ลืมความรักที่แสนห่วยความรักควายควาย ไม่เอาอีกแล้วกับความรักของตายเธอไม่ได้เป็นควา พอกูเจ็บแล้วกูจับ
ทุกคนดูแล้วคิดว่าไง เนาะน้องเก่งเนาะ เอาอยู่ ก็อย่างที่พูดแหละ ความคิดส่วนตัวนะ ไม่ว่ากัน